เอมนัชชานิธิไพศาลกุลนะคะ สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นมาก ต้องบอกว่า เอ่อ background ของเอมนะคะ ก็เราเป็นแค่ พนักงานประจำคนหนึ่งนะคะ ที่ยืนทอดเฟรนช์ฟรายขายแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็หลาย ๆ ครั้งที่ ขายของให้กับลูกค้า แล้วก็มองมาที่ลูกค้าที่มีชีวิตที่ดี ๆ อยากจะมีชีวิตที่ดี ๆ อย่างเขาอะนะคะ ก่อนที่จะมารู้จักกับธุรกิจ Jeunesse เอมก็คิดอยู่แค่อย่างเดียวว่า เราคงต้องมี เงินมั้ง บ้านรวยมั้ง ถึงเราจะมีโอกาสที่จะมีชีวิตที่ดีได้ ก็ต้องขอบคุณบริษัท Jeunesse Global นะคะ ที่ทำให้เรารู้ว่าไม่ต้องเป็นอย่างนั้นก็ได้ ใครก็ได้สามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ทุกคนนะคะ ขอบคุณบริษัท Jeunesse Global ด้วย แต่ขอแค่คุณต้องมีหัวใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ และเราจะไม่สามารถมายืนอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ หัวใจของที่ปรึกษาของพวกเราทุกท่านนะคะ ขอบคุณ เฮียน็อตจิรัตน์พี่เอราวัณนะคะ พี่ตู่สมเกียรติ พี่บ๊อบพิริษฐา พี่ก๊อฟ พี่แป้งนะคะ ขอบคุณพี่กบพี่ธเนศด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็ขอบคุณหัวใจ ของทีมงานเราทุกคนนะคะ ยังจำสายตาที่ทุกคน มองกันขึ้นมาได้ดี แล้วก็ช่วยกันได้ดี ไม่มีทุกคนไม่มีเอมและเบนซ์วันนี้แน่นอน ขอบคุณมากๆค่ะ และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ขอบคุณเพื่อนของเอมคนนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือให้คุณเบนซ์พรสวรรค์ด้วยนะคะ
ค่ะสวัส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพรสวรรค์ตั้งสุขวงศ์นะคะ แล้วก็ background เนี่ยเหมือนกับเอมเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทอดเฟรนช์ฟรายเป็นพนักงานคนหนึ่งที่ คอยเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ ตอนแรกก็ไม่ตื่นเต้น ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ตื่นเต้นเพราะว่า เรายังจำค่ำคืนนั้นได้ดีมากๆ จำได้ป่ะคะ พวกคุณสุดยอดที่สุดเท่าที่เบนเคยรู้จัก เบนจะบอกว่าทางเบนและเอมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนธรรมดาจริงๆ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเหมือนกับคนอื่นเพียงแต่ว่าเรามีหัวจิตหัวใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวตัวเอง วันนี้ค่ะเบนจะบอกว่าเราจะมาถึงจุดนี้ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเหมือนที่เอมบอกเมื่อกี้ว่าที่ปรึกษาเราทุกคนเนี่ยทุ่มเทกับเรามากๆ แล้วก็สุดท้ายค่ะเบนอยากจะบอกว่าเรามีวันนี้ได้เพราะที่ปรึกษาเราขอเสียงปรบมือให้กับที่ปรึกษาของเราอีกหนึ่งครั้งค่ะ เรามีวันนี้ได้เพราะทีมงานค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานทุกคนด้วยค่ะ เรามีวันนี้ได้เพราะว่าเรามีเพื่อนค่ะ เพื่อนเบนซ์เอมนัชชาค่ะ ผู้นำทุกคนของเบนซ์ค่ะ พวกคุณสุดยอด จงเป็นลูกทีมที่ที่ปรึกษาภูมิใจ และจะเป็นที่ปรึกษาที่ลูกทีมภูมิใจ และจงเป็นเพื่อนที่ช่วยเพื่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะได้มีโอกาสชมความส